What of war is hearing your heart beating, knowing you are alive.
อื้อหือที่ที่พี่ปาคมๆอ่านขาดๆแบบนี้ก็น่าจะเพราะว่า Ophtus อย่าลืมไปหาใส่กันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้สายตานานๆ เล่นเกม ทำงานอะไรก็แล้วแต่จอที่มีแสงสีฟ้า อย่าลืมไปหาใส่กัน Ophtus อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วย ruhasg เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณครับ เชี่ย ทำไม sup ฝั่งมันถึงเป็นแมววะไอสัตว์ เซรีเหรอ พี่รู้สึกว่าในในอีโร่แถวๆนี้เขาเหมือนจะเกลียดเกลียดแมวกันอะ แต่เขาไม่ค่อยชอบหน้าแมวเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไม ผมชอบแมวนะเล่น เอ ดี แล้วสบายใจดีใช่เหรอ ถ้า sup อีกฝั่งมันดุๆหน่อยนี่เราตายแล้วตายอีกเลยนะแล้วนี่กูเจอตัวอะไรอะ คอมิวโอ้ my god แม่อัพปกติ ไม่เจอไวรัสแล้วเหรอ ดีแล้ว I am weapon Who the fuck วะ Life Saker เหรอ เฮ้ย ไม่ ไอตัวนี้มันเล่นวลาดิเมียร์นี่ พี่จำมันได้แล้ว มันเป็นคนที่กดวลาดิเมียร์ top แต่คราวนี้เป็นคลามคามิลอย่างนั้นเหรอ อือหือ ต่อให้ข้างบนมันเป็นคามิลเหมือนรองเท้าพี่ต้องเป็นเมิร์กเลยอะ
It is not why I fight, but who I fight for.
ไม่งั้นใน fight ไม่ได้เดิน โดน โดน charm ที พี่น่าจะตายจน กลางโล่ไม่ทัน พี่ว่าเป็นแบบนั้นมากกว่า
Theirs.
โอเค trade แรกคุ้มเพราะพี่มี Bone Plating item ที่เอาไว้ใช้ trade ได้ดีที่สุด
You can only defeat yourself.
เห็นสเปียร์ช็อตเล่นถุงมือแช่กับโชจิน โชจินพี่ซื้อแต่ถุงมือแช่พี่ไม่นะ ถุงถุงมือแช่ อาจจะสเกลไม่ดีไปสำหรับแพนอะ เข้าใจแหละว่าแพนตอนนี้มันต้องออกเลือดเยอะๆ
There is no pity,
แต่ว่าถุงมือแช่ยังไงก็ไม่ใช่คำตอบ
no mercy.
น่าจะโดดใครไม่ตาย ถ้ามันเป็น item แบบว่า stat แม่งมีแค่ เอช พี กับเกราะแผ่นแม่งจะเป็นตัวที่กากเลย damage ไม่มี
Even impaled on a blade, I will press forward.
กูมุดป่าแม่ง ไม่มีวอร์ดนี่หว่าจบ เผื่อกดวอร์ดไป ปุ๊บ
The power of these gods is but an echo of our own.
โอเค ดึง creep ไว้ ตรงนี้แป๊บ
I am the tip of the spear,
หนึ่ง เพื่อ creep ดันมาหา พี่
raised against surrender.
เอออาลีมา ถอยดีกว่า ไม่น่าได้ ถ้าอาลีมาน่าจะลำบาก
Pressing forward is not the same as running from your mistakes.
เอดอนไนท์อย่างนั้นก็มีเลือดให้นิดนึงนะ แต่มันเป็นของใหญ่ที่ stat ไม่ได้เอาไว้สู้อะสิ เนี่ยสุ
We are what we overcome.
The fuck The fuck รองเท้าด่วนๆครับ
I do not set the pace. I race against it.
เฮ้ย พี่กดผิดชิบหายแล้วพี่ขายไอ้เฮี้ยนั่นไป My bad เฮี้ยกูจะขายยากดผิดกูขายโดแลนเบดหนัก ไอ้เฮี้ยแบบนี้หนัก หรือว่าเป็นสูตร ขึ้น Spear of Shojin แบบรวดเร็ว คนเรามีผิดพลาดกันได้ รีบอะดิ จะทำท่าคลิกเร็วๆ สุดท้ายเซียนไม่พอแต่ชนะด้วยของหน้าตาแบบนี้เนี่ยแหละ
The earth is beneath
มันเลือกที่จะพุ่งไปหานิดาลีแทนที่จะเป็นกูกับคุณพระเจ้า เอ๊ะไม่งั้นกูตายแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดแม่งกดจับพี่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 ตายเลย
Along with
ก็สวยดี ไม่แย่เลย
I will call them sister and brother.
ขนาดขายดีเบลดนะ ขายดีเบลดเพื่อไปออก รูบี้คิสตันมาทำให้บวกชนะคิดว่าไง โคเผียมอะ เมื่อกี้กูก็ไม่ได้ดูเหมือนจะใกล้ตายเท่าไหร่
From the skies they see war, but on earth there is only carnage.
จริงพี่ cooldown เร็วขึ้นด้วยเนาะ แบบว่าของลด cooldown รัวๆ ทำไมเขาถึงมี Vampiric Scepter เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ พี่ว่าไงผมว่างั้น คือ Vampiric Scepter มัน มันมันไม่ใช่ item ที่ดีสำหรับขึ้นมาชิ้นเป็นชิ้นผ่าเท่าไหร่อะถ้าจะขึ้น Hydra ขึ้นเป็นนี่ดีวะ เทียแมทอะยังไงเทียแมทก็คุ้มสุด มันดูดเลือดเท่าไหร่เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันตีทีเท่าไหร่ร้อยหนึ่งตีเป็นร้อยหนึ่งมันตีขึ้นมาทีละเจ็ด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  ไม่ค่อยคุ้มอะ stat มันกระโปกเลย ถ้าเป็นไอรีเลียค่อยว่ากัน ถ้าเป็นไอรีเลียนี่คุ้ม พี่รอได้โชจินก่อนเลยดีกว่า โชจินมาน่าจะสบายขึ้น ทันเดิลคุ้มปะ ทันเดิลนี่ต้องออกยิ่งมันเป็นตัวคล้ายๆคามิวอะทันเดิลอะ
There are no enemies,
ยิ่งต้องมีเทียแมทเลย ไอ้ไอ้พวก
no
top ที่ไม่มี wave clear ทั้งหลายมันจะเสียเปรียบ
about
ตรงที่มันจะโดนดันใส่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่มี wave clear กว่าจะเดินไปช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาได้ก็อาจจะนานหน่อย ไอเรียลูนคิงไกปูฟูบิวมันอะดิลูนคิงอะ ไอเรียลูนคิงคือบิวมันเหมือนมีหกชิ้นแล้ว ตียังไงก็ชนะตัวละคร อ่ะกูโดดแม่งเลยแล้วกันไอ้สัส ตายเลยเหรอวะ The fuck ไม่สูตรแชท ที่ทำทั้งหมดคือสูตรนะ โกง เอ้ยเมื่อกี้พี่ไม่คิดว่ามันจะตายด้วยซ้ำอะ
The art of war is hearing your heart beating, knowing you are alive.
คม เฮ้ย แล้วกูจะไปช่วยมึงยังไงกู pantheon แป๊บนึง โอเค ไม่ต้องช่วยแล้วสองหอกลุมปลาแม่ง เอะอะแทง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 พี่เป็น pantheon ให้พี่ทำอะไรเหี้ยพี่ควักเก้ามอมอมายิงแม่งก็ไม่ได้เนี่ย มีแต่หอก ดีนายเวฟ ปล่อยคนอื่นได้ first turret ไปก็ได้ ถูกๆป้อมแม่งดันหมดเลย
Of our own.
เดี๋ยวกูได้
Gasp of all who have died.
โดดไปรับ wave แล้วรีบไปเล่น object กับเพื่อนเดียวกูจะเป็น pantheon ที่นั่งไอ้นี่ไม่ได้ pantheon ที่ split push อาจจะดูฮาไปเอ๊ะมังกรยี่สิบวิไม่เสีย object it's okay มั้งเซรีแฟต
The people cry out for strength that is already there.
สวยครับ ได้หมด อยากจะได้กูกันมากๆ จนลืมว่าทีมกูมีแคสตาดินอยู่
No.
ทำไมออกโชจินอันแรกครับ มันไม่มีอะไร work กว่านี้แล้วอะน้อง พี่ออกอีคิปชิ้นแรกพี่ก็รู้สึกว่าตัวพี่ไม่ได้เก่งเลย โชจินนั่นแหละ โชโชจินพี่ว่ามันคือหนทางแล้ววะ จะอีคีบจะ Thunder Sky ไม่มีชิ้นไหนเก่งเลย ขอเดิร์กมา โชจินและยูมู อะไรงี้ เท่เกิน
I am the tip of the spear,
เดี๋ยวพี่ลองยูมูดู ยูมูนี่น่าจะ work น่าจะเป็นของที่ไล่เตลีทัน
raised against surrender.
Who move first is gay โอเค กูเป็นเกย์ช่างแม่งเถอะ ขอเดิน ไม่เดินตรงนี้เดี๋ยวตาย เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเหรอ The fuck แชทกูโยนอีกแล้ววะ บิว บิวตามนี้ ไอ้เหี้ยกูกลัวมาจากไหนวะ ยูมูคือสองชิ้นเนี่ย จะบ้าเหรอหมูเต๊ะอย่างนี้ไปออกเหี้ยอะไรดีอะช่างมันแบบนี้แหละ มีคนหลงแพทไม่ได้ออกนานนะดิ นานแบบนานจริงๆอะ จริงๆนี่ผมก็จำได้ว่ามันปรับมานานแล้วนะ เฮ้ยลิฟต์นี่มันจะเมื่อไหร่จะมาแทงให้กูทีเนี้ย ไปครับลูลู บู โอ้มันยังมีกระสุนโผล่มาให้กูอีก พี่หมูให้คะแนนตัวเองในการยืนเลนเท่าไหร่ครับ เจ็ดละกัน สูงไปปะวะเจ็ดเต็มสิบ อาจจะไม่ได้สูงมากอะเวลาพี่ เล่น rank solo duo พี่ก็นั่งมองแชทเล่นไปเรื่อยๆ บางบางทีที่พี่คุม wave ตี creep ตัวนั้นตัวนี้ไปอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเท่าไหร่ เมมนี่แปลว่าอะไรเห็นหมูพูดบ่อย เมมไงเมม เมมฝีมือ โฟกัส นึกว่าเมมปาก ก็ใช่นะเวลาตั้งใจเราจะเมมปากไม่พูดใช่ใช่ใช่ ผมสังเกตได้เลยเวลาไปตัดคลิปอะไรแบบเนี้ยตาไหนตึงๆหน่อยผมแทบไม่มีลายพูดเลยอะไปดูเส้นเส้นเสียงในที่โปรแกรมตัดคลิปอะเงียบกิ๊บ เมมเกินหัวปูดอะ ผมไม่รู้ว่ะมันอาจจะมีคนที่เล่นในอีโร่นี้แล้วพูดเรื่อยๆได้แต่ไม่ใช่ผมที่เล่น top lane แน่นอนอะ แกแม่งแบบหันหันไปดูแชทอีกทีเอ่อกลับมาดูจอหลักมันจะใส่จะใส่ผมอยู่อยู่นั่นเนี่ย สวยครับ เฮีย หมูถ้าเป็นไงดีผมเล่นบนชนะตลอดแต่เลนอื่นระเบิดกันยับควรทำยังไงดีเล่นให้ชนะแบบนั้นต่อไปสักสิบเกมมาปล่อยทีมแม่งระเบิดไป อย่างน้อยเราก็เป็น top lane ที่เก่งขึ้นนะ ต่อให้เกมมันจะไม่ชนะก็ตาม พอเราไปโฟกัสกับเพื่อนร่วมทีมมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเรามันเป็นปัจจัยภายนอกอะเราไม่สามารถทำหาอะไรได้เลยกับเพื่อนร่วมทีม get ไหมเมื่อไหร่คนจะเข้าใจตรงนี้สักที
The man who tastes venom crawls.
อันนี้วงที่อะไรอะ เกมมันยอม เป็นไปได้ด้วยดีตอนนี้ บิวนี้กับปกติแตกต่างกันยังไงครับ ปกติตอนนี้เรียกได้ว่าบิว pantheon มัน มันโคตร flexible เลยอะดิ แม่งออกชิ้นแรกได้ทั้ง Sundered Sky โชจิน Eclipse Black Cleaver แม่งได้หมดเลยอะตอนเนี้ย แล้วแต่สถานการณ์เลยทักทายสวัสดีคุณมาร์ชครับ